เมื่อเด็กๆเข้าลิงก์ที่ครูส่งให้แล้วนะคะ ให้ไปเปลี่ยนภาษานะคะ ตรงมุมขวามือด้านบนนะคะ เปลี่ยนภาษานะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นแล้วให้นักเรียนเข้าไปที่ลงทะเบียนนะคะ กดลงทะเบียนเข้าไปนะคะ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นถ้านักเรียนพิมพ์ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาไทยก็ให้มีตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษ ปนอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่าน คำนำหน้าชื่อ ชื่อจริงนะคะคำนำหน้าชื่อก็เป็นเด็กหญิง เด็กชาย ชื่อจริงก็เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ นามสกุล นะคะ ส่วนชื่อจริงภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นามสกุลก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ สังกัดโรงเรียนหน่วยงานนะคะ ให้เป็นนะคะสพฐ ให้นักเรียนเลือกเป็นสพฐนะคะ อาชีพก็คือนักเรียน แล้วก็สคูลนะคะ คอมพานีให้ใส่เป็น โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม นะคะระดับชั้นก็ม.1 แล้วก็ใส่ห้องของตัวเองไปนะคะ จากนั้นนะคะกด เมื่อนักเรียนใส่จังหวัดแล้วก็ใส่อายุเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขแล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะรันเข้าไปนะคะ เป็นการลงทะเบียนเนาะ เมื่อนักเรียนลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ชื่อนะคะ ตรงมุมขวามือจะเป็นชื่อของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนมาเลือก นะคะ เลือกเข้าไปเรียนนะคะ ใน อุ่นใจไซเบอร์นะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงด้านข้างนะคะ ขวามือให้เราเลือกเป็น สื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กนักเรียนสังกัดสพฐนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าเรียนอยู่ 10 หน่วยนะคะ ก่อนอื่นพอเข้ามาปุ๊บให้กดสมัครเรียนมุมขวามือก่อนนะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ เมื่อยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ให้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเส้นทางมาให้เรานะคะ ถ้านักเรียนเรียนครบทั้งหมด นะคะ นักเรียนจะได้เกียรติบัตรมานะคะ เมื่อเราจะเลือกที่จะเรียนนะคะ ให้มาเลือกตรงสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กนักเรียนนะคะ สังกัดสพฐ กดไปนะคะ มันก็จะมี ขั้นแรกเลยนักเรียนต้องไปสอบ Pre-test ก่อนนะคะ ก็เข้าไปสอบ Pre-test ให้เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด 40 ข้อนะคะ ไม่จำกัดนะคะจำนวนครั้งในการสอบนะคะ นักเรียนจากนั้นพอกดเข้าไปปุ๊บ เราก็เลือกทำแบบทดสอบเลยนะคะ พอทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว นะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนค่อยนะคะ มันก็จะมีนักเรียนก็กลับมาที่หน้าแรกได้เลยนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าของเราเหมือนเดิมนะคะ สื่อการเรียนของเราเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มันจะบอกว่า นักเรียนนั้นนะคะ เข้าไปเรียนได้ถึงลำดับที่เท่าไหร่แล้วนะคะ พอเรียนสอบเสร็จแล้วนักเรียนก็เข้าไปเรียนเรื่อยๆนะคะ ให้ครบนะคะ ให้ครบเนาะ อย่างเมื่อกี้ถ้ากดปุ๊บนะคะ มันจะมีตอนนี้เราอยู่ในขั้นที่1ก็คือทำแบบทดสอบนะคะ มันจะมีอยู่10อัน10รายการนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็กดไปเพื่อที่จะเลือก นะคะทำหน้าต่อไปนะคะ ก็กดเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนก็เข้าไปเรียนออนไลน์ทั้งหมดเสร็จแล้ว พอเรียนเสร็จแล้วเรียนก็ไปสอบ post test นะคะ สอบให้ผ่านตามจำนวนข้อที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ อย่างหน่วยแรกจะต้องสอบให้ได้7คะแนนขึ้นไป ถ้าเรียนสอบไม่ถึงเรียนก็สอบใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนะคะ เรียนให้ครบให้เรียบร้อย อันนี้คืองานระหว่างที่ครูไม่อยู่นะคะ